เตือนก่อนนะ คลิปนี้เนี่ยอาจจะทำให้ทุกคนใจฟู จนอยากรีบไปโลตัสเลยทันที เพราะคอลเลกชันนี้เนี่ยน่ารักเกินต้าน แก๊งขนฟูสุด cute Exclusive Collection ที่โลตัสเท่านั้น แลกได้ด้วย e-stamp ใจฟูเท่านั้นนะ Limited หมดแล้วหมดเลย เราไปดูสินค้ากันดีกว่าว่าจะมีอะไรบ้าง
มาดูกล่องสุ่มกระเป๋าผ้าก่อนเลย มีให้สุ่มสะสมถึง 8 ลาย จากดิสนีย์พิกซ่าแต่ละใบมาพร้อมพวงกุญแจฟูๆเข้าคู่กัน จะไปเรียนไปช็อปหรือจะใช้แทน tote ปกติได้เลย สายสะพายก็มีหลากหลายสีสดใส เห็นแล้วคืออยากสะสมให้ครบทั้งเซ็ตไปเลยอะใครเป็นสายหวานต้องกรี๊ดลายมารีแน่นอน ส่วนใครสาย minimal chic ๆเนี่ยต้องชิปเดลเลย สีคุมโทนแบบใช้ได้ทุกโอกาส กระเป๋าเนี้ยคือคุ้มมาก มีช่องแยก 2 ช่องเก็บของเป็นระเบียบ ใส่ iPad Notebook ได้สบายๆ ยังมีพวงกุญแจ fluffy ขนนุ่มติดมาด้วย เหมือนเราได้พกตัวการ์ตูนไปทุกที่เลย สายกอดห้ามพลาดเลย เพราะนี่คือตุ๊กตาที่ไม่ได้มีไว้กอดอย่างเดียว แต่ซ่อนผ้าห่มขนาด 40คูณ60 นิ้วอยู่ข้างใน ลอโซ่หมีชมพูขี้อ้อนจาก Toy Story ที่เห็นปุ๊บแล้วอยากกอดทันที เหมยก็สุดน่ารักจาก Turning Red ที่แปลงร่างเป็นแพนด้าแดง ผ้าห่มเนี่ยก็นุ่มมากๆ ใครอยากแต่งบ้านให้น่ารักขึ้น 10 ระดับ ต้องเบาะนั่ง bean bag ลายซัลลี่และพูเลย นั่งก็นุ่มสบาย แต่งห้องก็คือ aesthetic สุดๆ เป็นทั้งของใช้ เป็นทั้ง prop ถ่ายรูปที่เพื่อนเห็นต้องอิจฉาแน่นอน
วิธีสะสมง่ายมากช็อปครบทุก 100 บาท ได้ 1 e-stamp ทันที สะสมผ่าน My Lotus App ได้เลย ไม่ต้องเก็บ ไม่ต้องกลัวกระดาษหาย ผ่านแอปสะดวกสุดๆ จะช็อปที่ Lotus Lotus Go Fresh หรือช็อปออนไลน์ก็ได้เหมือนกันนะคะ สะสมเสร็จก็สามารถแลกรับของผ่าน Lotus Smart App ได้เลยเช่นกัน นี่แหละทุกคนของพรีเมียมจากแก๊งขนฟู Disney Pixar ที่น่ารักเกินต้าน แลกได้ด้วย e-stamp ที่ Lotus เท่านั้น และยังมีของกินของใช้ที่จำเป็นให้แลกอีกด้วยนะ รีบไปสะสมกันด่วนเลย เพราะของจริงเนี่ยหมดแล้วหมดเลยนะ ใครที่ไม่แลกเนี่ยคือพลาดมาก